สวัสดีด้วยครับผม March TH กับเกม Minecraft นะผมวันนี้ผมจะมารีวิว Minecraft 1.5 นะครับผมว่ามีของอะไรมาบ้างแล้วก็มีอะไรมาบ้าง โอเคไม่มีอะไรแป๊บนึงครับ โอเค มาไปที โอเคฮะ ผมมารีวิวนะผม อ่ะ รีวิวก็เป็นแบบใหม่ๆนะ ช่างก็เป็นเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ แล้วก็ นี่ อะไรพวกนี้เป็นชุดอะไรไม่รู้แล้วก็ เสื้อผ้าทั้งหลายเต็มไปหมดเลย ผมใช้แบบเนี้ย ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าไปดู อ่ะสร้างห้องใหม่เลย ผมจะเข้ามาว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างก็ เข้ามาครั้งแรกมันจะเป็นอย่างนี้นะผมมีสัตว์ใหม่ๆเข้ามาเยอะ นะแล้วก็ ที่ผมอยากแนะนำพิสตันนั่นเองนะผม อ่ะ ก็มีหลายอย่างที่ผมชอบนะ พิสตันนี่ยิ่งชอบเลย สวัสดีครับผม นะฮะ อ่ะผมจะวางของไว้เลย อ่ะ เห็นไหม ตัวจึ๊บจึ๊บจึ๊บ อ่ะเนี่ยเป็นไงฮะ ดันไปเรื่อย โอเค มันไปเรื่อยๆเลย แล้วก็ของใหม่เพิ่มมาอันนี้ก็คือนี่ฮะแล้วก็ม้าอะไรแล้วก็ นี่ครับผม ก็ ธนูหลายๆอย่างครับผม บอลไฟปุ๊บเห็นไหม มีเสียงด้วยเห็นไหม ผมเผาไฟแล้วเอาเผา นะฮะ เป็นไงโอเค ผมจะรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะผมเพราะผมตอนนี้ผม ง่วงมาก โอเคงั้นบ๊ายบายครับ Bye see you again next time.